อัปเปอร์คัต ยึด
รอ
ลาววัน
เฮ้ยพูดดีๆอู
ลาวทู
เอาเลยมุม
โอ้ย นักมวยฝั่งแดงกับนักมวยฝั่งน้ำเงินช่วยกันต่อยกรรมการ
ช่วยกันต่อยแล้วไอ้น้องตอนนี้
เอ้ากูหลุดได้ไงอ่ะ
เฮ้ย โอ้
no
Get ready.
แพ้ชนะวัดกันที่อย่างเดียววัดกันที่ว่ากูจะต่อยใครได้หรือเปล่าไปเลย
ต่อยแน่นอน
ตามมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยรีแม่งบังโต๊ะแม่ง
คุณนำต่อวิทย์
ไอ้เหลือง
เหลืองแล้ว
เวงเวงเวง
อยู่ข้างบนเก็บเลย
อยู่บนเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งว้าเป็นสัตว์ตกใจ
มีคนแจมมิ่ง
แม่งว้าเป็นรัวเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกดผิด
วัยอะไรไม่ใช่คนไทยลอยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยใครไม่คว้าไปไอ้สัตว์
มันมีตัวนี่นะโอ๊ต เอาที่ด้านซ้าย
เรียบร้อย
เกกูหลังเดินอ้อม
นั่นเนาะ
มันมาไล่กู
ล่อใครก็ได้ล่อตัวอะไรตัวหนึ่งมาให้หน่อยดิ
มันมีตัวแยกอยู่อ่ะ
โอ้ทัดดี้มั่วเวงมา
ไอ้เหี้ยคนตะเกียงเป็นคนปัญญาอ่อนไอ้ฝั่งลบอยู่ไม่ปัดไม่เหี้ยอะไรเลยตัดเดิน
เอานำขโมยกับ
ถ้าเห็นกูต่อยอยู่มึงไม่ต้องเสือกอะไรนอกจากยิงปืนกลทัดดี้ โอ้ยเหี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 ้ย
มากู
โอ้ยสัตว์แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยตีกันปะ
ชิบหายแล้วกูเจอโกคูไอ้สัตว์
ใช่มันมีโกคู
ไม่เป็นไรได้ละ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 
โกคู
โกคูไป
ไอ้เหี้ยเอ้า กูเห็นแล้วโอ้สยอง ยิงนิ้วดิ
ยึดฐานหน่อยดิยึดบียึดบีหน่อย
ไม่มึงมันบ้าไปตรงไหนมึงยิงไปตรงนั้นเลยเว้ยเพราะว่ามันใจดิ
ไอ้เหี้ยยึดไม่ทันละ
มันจะโดนพอดี
เดี๋ยวกูยึดเอง
ฐานแล้ว จะยึดเอ
ดิ
มันกดขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยจีนีออสนี่หว่า เฮ้ยใครแม่งลากลงมาพอดีลงลากล็อกอย่าลากไม่ได้ละมันอยู่เอวถอยก่อนถอยก่อนพอดีถอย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 
เดี๋ยวกลับบ้านไปช่วย
คุณเหลืองอะไร
ถอยไม่ทันละ
ไม่ได้ทำไมไม่
มิกถอยมิกถอยมิกถอยถอยเวงเวง มึงด้านกันด้านซ้ายให้กู
มันอยู่ตรงข้าม
เดี๋ยวกูไล่กู เฮ้ยเหี้ยไม่ ไอ้เหี้ยไม่ง warp ใส่กูไอ้ warp มายิงกูโคตรเหี้ยเลยกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงเจออัตตานิยมไหม
กูฟันไปขวาให้มึงละ
ไอ้เหี้ยแม่งทันซ้
มันไม่ได้ทานซ้ำไอ้เหี้ยมันคือก้าวพริบตา
มันเป็นกาก
เอ๊ะก้าวพริบตานี่ของดราก้อนบอลบอกว่า
ไม่ความพิตาของพี่
ของนารูโตะว่ะ
ำของพี่
ไม่พี่เทพมรณะ
เออบีดบีดเออบีด บีบ
แย่แล้ว
สวย สวยมิกกี้
ตอนนี้กูเป็นเอให้เองไอ้เหี้ย
เออมึงต้องเป็นเอสถ้ากูเป็นเอสแต่กูบอกเลยโลกแตกสัตว์เฮ้ยมึงไล่โกคูมาหากู
เอาหนึ่งไม่เป็นกูกำลังไปเอาเกียร์ดีออสอยู่
เหี้ยโคโคมันมาไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยโกคูกูเป็นสักทัก
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
อ่ะสตาร์ทละ
มึงอย่ายิงตรงที่มันอยู่เว้ยมึงต้องยิงล่วงหน้า
เฮ้ยดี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 
ผ่าน
กูคาดเดาล่วงหน้า
ยิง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 เอาถั่วยิงดิเอาไอ้เหี้ยตอนนี้
เออ
ดาว
ไปยิงถั่วไอ้สัตว์
หมดกูตาย
โอเคกินออตาย
มึงเห็นกูฟันอยู่มึงเอาถั่วยิงตอนนี้
ผมหมดวะ
กูว่ามึงไม่ได้เป็นกูน่าจะเป็นเอแล้วอ่ะ
ถ้ามึงเป็นเอเดี๋ยวกูยิงฆ่ามึงแล้วกัน เอฟ กูอะไรไปแก้ไทยร้อยตัด เออฆ่ากู
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงก็มึงนำหน้ากูก็นึกว่าจะบวกให้ไอ้สัตว์
เออกูไปตายเหี้ยเออปวด
ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยกูพูดถึงไอ้จิมพาวเวอร์ทีเนี่ย
อ๋อทับดี
วิ่งไปตายเลยดีกว่า
ใครที่ตายเลยมึงอ่ะอาตีไอ้เหี้ยบางอ่ะที่ตายเลย
โอเคตายละ
มาแล้ว
ทีมหอยก็มาทีม นี้หอยก็มา
ไป
โอ้กดอีรัวๆอีไม่ได้ ไอ้เหี้ย
กูกำลังจุดไอเฮียเตียวให้มึงอยู่
เดี๋ยว มันอยู่มีคนอยู่ข้างหลังมึง
โอเค
โอ้ยเชี่ยโทษ
ไอ้เหี้ยเขาตีพันกูไอ้ตัด
โอ้ยฟันอะไรเหี้ยด้านข้างไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย
ไอ้บังไอ้ร้อยใกล้ตายไอ้ร้อยใกล้ตาย ดีจะตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูติดขอบอยู่ข้างหลัง
เอ็ด จะแตก ไอ้เอ็ดมันมีกลับบ้านไปแล้ว
มึงเห็นมันอยู่กันเยอะไหมพัดรีบ
เอาเนี่ยไม่ได้กู เกียร์จุกกู
ล็อกกันล็อกกันล็อกกันกู
มึงจะล้าใช่ไหมตัวนั้น
ใช่กูเองอ่ะหนึ่งละ ถอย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 นำเลยนำเลยนำเลยฟันมันให้ล้มฟันมันให้ล้มชนชน
เอาไอ้เหี้ย
มึงไม่ฟันลมฟาทัตตี้มึงอย่าฟันธรรมดา
เอาไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าฟัน
กูยังไม่ได้ปั่นนะเมื่อกี้
กูกดดีเลยเอ้ยมีตัวใกล้ตายตัวนึงไอ้หุ่นสีแดงอ่ะ
แป๊บนึงไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
เอาเหี้ยกูฆ่าไปละเหี้ยแล้วโทษ
ไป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  ข้ามไปเลย ไอ้บ้านคุณเดียวยังไม่
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูหันไปช่วยเอ็กก่อน ตายไปใช่ไหม
เออไปฆ่าเอไอ้เหี้ยแล้วเอแม่งเสือกเป็นไอ้เหี้ยโกคูอีก
โกคู
เราไปต่อยคุณเดืองเลยคุณเดืองเดียว ไอ้เหี้ยเอสอะไรไม่เป็น
ไอ้ที่มันลงมาแล้วนะระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวขอ
ได้
สวยครับ
ไอ้โกคูกำลังไปหาพวกมึง
ดักยิงโกคู
ยิงให้มันตันยิงให้มันตันยิงให้มันตันฟันล้มฟันล้มฟันล้มเอามึงจะกิ้งลงเหี้ยอะไร
ชอบไปกดโดนสองทีว่ะ
เอามันไปเรื่อยเลยพอเวง
ไอ้โกคูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยข้างหลังใครวะเฮ้ย
ยิงแล้วยิง
นี่ข้างๆนี่คุณเดืองข้าง
ไอ้โกคูตายแล้ว กูอ่าน
หายเลย ไม่ว้าวไม่หยุดเลย
กำลังไปแป๊บนึง
กูกำลังต่อหุ่นเดืองให้อยู่ ไอ้มาชนมัวแล้วมาชนมัวแล้วหุ่นเดืองชนมัวแล้ว
แป๊บนึงมันก็มีคนจะมาต้องเอากูเนี่ย
มึงออกมาตายมึงออกมาตาย
เออตายดีกว่ากำลังไป
แต่หุ่นเดืองจะตายละปล่อยมาตายละ
โอเคกูไม่ยิงนะ
ปล่อย
กำลังวิ่งไปหุ่นกูมันต้อง slow หน่อย นี่แน่
โอ๊ตให้ พอดีโกกูไปหามึง
เฮ้ยไปเฮ้ยเดี๋ยวซิโลตื้อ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  เอา รอด
เหี้ยวามน่าเกลียด
เฮีย เน็ตโคตรเฮีย report อินเทอร์เน็ตเฮียได้ไหมเนี่ย
กูบอกอะไรเฮียจีแพ้เล่น GP ตามมันจะตัด
มึง report มันไปดิไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยเน็ตอย่างงี้กูถามจริงเหรอทำด้วยอะไร ใจ ผู้หญิงเล่นได้วะ กูแอบดีกว่า กูมาฝั่งซ้ายแล้วนะ
เออกูกำลังยึดฐาน
โอ้ยแย่แล้วอ่ะกูเจอโกคูอีกแล้ว กูถอยแล้วครับ เอาอะไรก็ได้กูไม่เอาโกคู
เดือนที่ด้านขวาป่ะ
แป๊บหนึ่ง กูก็ลำบากเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย เหี้ยไม่ได้อีก แม่งก็ไม่มองอีก โอ้ยเจอเน็ตแหลกอีก เหี้ยแหลกไอ้สัตว์ เวง เอาตัวยิง สวย
ข้างมึงข้างหลังมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหี้ยต่อยทีแม่งโลหายหมดเลยมึงเห็น เยี่ยมรุนแรง ไม่เล่นเยอะแล้วกัน เฮ้ยต่อยโดนด้วยว่ะ
ว่าเฮียอะไรนะ
ไอ้เหี้ยไม่ปาระเบิดแหลกไอ้
ปาระเบิดแหลก
กูจะรอตรงนี้ ไม่มีใครเห็นกู
味方機が撃破されました。
กูยืนอยู่นิ่งๆเงียบๆไม่มีใครทำอะไรกู มึงตายแล้วละมิก
ตายกูตายละ ใช่แล้วกูก็ยังไม่ตาย
ทำไงก็ได้ให้มันไอ้นี่ดิเออ
撃破されました。この作戦、あなたがエースです。味方機が撃破されました。
แล้วทีมกูนี่แม่งน่าจะเป็นประเภทแบบว่าฆ่าใครฆ่ามัน กูต้องไปเล่นข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่ต้องไปเล่นข้างล่างเลย
โอ้โหเยอะเจอมนุษย์แหลกอีก อาลาลงไปหน่อยดิ มันก็มีก็ได้อะ เยอะ มันยืนอยู่ขนาดนี้มึงช่วยยิง ยิงกันไปยิงกันไป เป็นหน้าที่พวกมึงต้องยิงอ่ะ สวย โอ้กูชอบมุมนี้ยังเลยวะ อ่ะกูแทงให้มากูแทงให้มาขยับให้หมดขยับให้หมด
นึกว่ากูต้องตันหนักอยู่
ขยับไม้หมด
มาแล้วมาแล้ว
เอานี่ดีกว่า
ตายตาย
ใช่กูจะเอานี้กูจะเอานี้กูจะเอานี้ พอ
敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。
ตายกับใครก็ได้อย่าตายกับเอส พอแค่นั้นแหละ
ก็ไม่ต่อยเอสให้ลมอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน เอาไอ้เหี้ยมันยังกูสัตว์
โอเคไปครับเหล็ก
อะไรไอ้เหี้ยแหลกไอ้สัตว์อย่ามาใช้เน็ตชนะกู ปล่อยกันละ
ไปเลย
มึงทนมาแล้วไอ้เหี้ยกูจำได้มึงไอ้เหี้ยนี่ก็ไปดูตามมาตาเรือเลยว่ากูยังไม่ไอ้นี่ เอามาเร็วเอามาเร็ว
เกิดกำลังไป
ไปเลยไปเลยนำไปเลย เวงเวง ไอ้เหี้ยไม่เคาน์เตอร์สัตว์นึกว่าไม่ทำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูขอ แดม
コリアンバックダッシュ。
ไร้สาระ เพราะใครไอสัตว์เพราะใคร อ้าว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดาวไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่เป็นไรกูให้อภัยมึงโดนคนเอาเน็ตชนะไอ้เหี้ย
เหี้ยกระลายเงียบไปเลยว่ะ
เข้มไง
เศร้าโศกเศร้าโศก เชี่ยกูปิดไมค์พูดคนเดียวมาตลอดเลยเหรอวะเนี่ย
เออมึงทำเป็นเข้มมากอ่ะ
เมื่อกี้น้องลงมาพอดี มาปิดไมค์หน้าลืมเปิดนะบ้าเอ้ย
มันจะพูดอะไรเย็นๆเนี่ย